นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ อักษรย่อ สเสือ จุด พพาน จุด มม้า จุด สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน องค์พระธาตุพนมแผ่รัศมี โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน มีอาคารสถานที่และความพร้อมทางด้านบุคลากร ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ในปัจจุบัน ดังนี้ อาคารเรียนมีทั้งหมด 5 หลัง ประกอบด้วย 1. อาคารศรีแสนพัน 2. อาคารสานฝัน 3. อาคารอรุณเบิกฟ้า 4. อาคารอุ่นใจ และ 5. อาคารมิตรไมตรี และยังมีอาคารอเนกประสงค์จำนวน 1 หลัง ใช้เป็นที่ประชุมนักเรียนและจัดกิจกรรมต่างๆ จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน มีผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ครู 16 คน นักการภารโรง 2 คน ธุรการโรงเรียน 1 คน รวมครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 20 คน ข้อมูลนักเรียนแยกตามระดับชั้นปีการศึกษา 2562 ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 161 คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 54 คน รวมนักเรียนทั้งหมด 215 คน 11 ห้องเรียน โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน ได้สมัครเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยการนำของนางฐิติรัตน์ เพชรอินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน นางสาวจุฑามาศ เฉลิมพงศ์ ครูโรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน ผู้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาว โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตให้บริการ 9 หมู่บ้าน คือ บ้านดงขวางหมู่ 1 บ้านแสนพันหมู่ 2 หมู่ 4 หมู่ 5 และหมู่ 7 บ้านหมันหย่อนหมู่ 3 บ้านศรีนครหมู่ 8 และบ้านนาทามหมู่ 6 จากแนวโน้มสถานการณ์ปัญหายาเสพติดในปัจจุบันนับว่ามีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ทำให้สถานการณ์ระบาดของยาเสพติดรอบสถานศึกษา โดยเฉพาะในเขตชุมชนตำบลแสนพัน อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนบ้านแสนพันมันหย่อน ซึ่งแต่ก่อนเป็นพื้นที่ล่อแหลม เนื่องจากพื้นที่โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน และเขตชุมชนตำบลแสนพัน มีเขตติดกับพรมแดน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งจะมียาเสพติดลักลอบเข้ามาโดยง่าย ทางโรงเรียนบ้านแสนพันมันหย่อน ได้รับความร่วมมือป้องกันและแก้ไขปัญหาจากสถานีตำรวจภูธรหลักศิลา โดยการจัดให้มีหลักสูตรแดโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในหมู่นักเรียน โดยทางสถานีตำรวจภูธรหลักศิลา ได้ส่งครูตำรวจแด ที่ผ่านหลักสูตรการเป็นครูตำรวจแด มาเป็นผู้ให้ความรู้อบรมสั่งสอนนักเรียน ในแต่ละภาคเรียน พร้อมกันนั้นทางโรงเรียนได้ร่วมมือกันสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียนกลุ่มเสี่ยง นอกจากนั้นทางโรงเรียนยังได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรหลักศิลา โดยมีการวางตู้แดงเสมาลักษณ์ เพื่อที่จะได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจตามรอยทุกวัน เพื่อที่จะเป็นการกดดันผู้ที่คิดจะเสพ จะขายในเขตโรงเรียนของเราให้ไม่กล้ากระทำ ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ทั้ง 5 ด้านในปีการศึกษา 2561 ที่ผ่านมา ยุทธศาสตร์ที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านแสนพันวันหย่อน ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด ดังนี้ สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และโครงงานป้องกันยาเสพติด ดำเนินการโดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวอย่างชัดเจน มีคณะกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาว คอยกำกับติดตามการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้ห้องเรียนมีกระบวนการการดำเนินงาน ในการส่งเสริม พัฒนา ป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียน ให้ปลอดจากยาเสพติดและอบายมุข การจัดองค์กรภายในห้องเรียนสีขาว การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ทั้ง 4 ด้านของห้องเรียนสีขาว จะต้องมีกลไกการขับเคลื่อนในรูปแบบการจัดองค์กรภายในห้องเรียน ประกอบด้วยโครงสร้างของแกนนำนักเรียน แบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายคือ 1. ฝ่ายการเรียน มีภาระหน้าที่ในการช่วยเหลือในด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียน การบ้าน โครงงาน หรือปัญหาการเรียนในห้องเรียน ต้องรับผิดชอบแก้ไขช่วยเหลือ และให้คำแนะนำ อธิบาย ชี้แนะ แหล่งเรียนรู้ และนำเสนอต่อครูที่ปรึกษา หรือครูประจำชั้น 2. ฝ่ายการงาน มีภาระหน้าที่ในการดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน รักษาของมีค่าและทรัพย์สมบัติของห้องเรียน วัสดุอุปกรณ์ที่ชำรุด ป้องกันอุบัติเหตุภายในห้องเรียน จัดสภาพสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าเรียน และป้องกันไม่ให้มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นในห้องเรียน 3. ฝ่ายกิจกรรม มีภาระหน้าที่ในการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ทั้งในห้องเรียน และกิจกรรมในทุกระดับชั้น เช่น การเล่นดนตรี กีฬา ศิลปะ วัฒนธรรม และจัดกิจกรรมในกลุ่มสนใจของเพื่อนๆ เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ไปมั่วสุมหรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม 4. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีภาระหน้าที่ในการสอดส่องดูแลความเรียบร้อย ทั้งในห้องเรียนและมุมอับ เช่น ห้องน้ำ หรือบริเวณอาคาร แหล่งที่มั่วสุมสูบบุหรี่ ดูแลเพื่อน หากมีพฤติกรรมไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือพฤติกรรมเสี่ยง รวมทั้งปัญหาส่วนตัวในด้านต่างๆ ให้คณะกรรมการห้องเรียนแก้ไข แต่หากไม่สามารถแก้ไขได้ ให้นักเรียนบอกครูที่ปรึกษาหรือครูประจำชั้น เพื่อแก้ไขในขั้นตอนต่อไป โรงเรียนบ้านแสนพันมันหย่อน มีการจัดกิจกรรมประกวดห้องเรียนสีขาวดีเด่น โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำทุกเดือน โดยมีการมอบเกียรติบัตรเพื่อแสดงถึงการได้รับรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนบ้านแสนพันมันหย่อน มีขั้นตอนการดำเนินงานคือ การบริหารจัดการแต่งตั้งคณะทำงาน มีนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ มีการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ มีการสอดแทรกเนื้อหาโรงเรียนปลอดบุหรี่ในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ โรงเรียนบ้านแสนพันมันหย่อน มีการพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อการสร้างภูมิคุ้มกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาตามนโยบายของโรงเรียน โดยจัดให้มีการเรียนการสอนบูรณาการกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา และวิชาวิทยาศาสตร์ โรงเรียนบ้านแสนพันมันหย่อน มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด ให้ความรู้สร้างความตระหนักถึงโทษและพิษภัยยาเสพติด เช่น การอบรมภายใต้โครงการ อบรมเยาวชนร่วมใจต้านภัยยาเสพติด โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลแสนพัน การอบรมโครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติด โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการ ชื่อชุดวิทยากรกระบวนการสร้างเครือข่ายผู้นำหมู่บ้าน ชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติด ยุทธศาสตร์ที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน กำหนดนโยบายจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยมอบหมายให้ครูที่ปรึกษาดำเนินการร้อยละ 100 สถานศึกษามีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้สามารถคัดกรองนักเรียนออกตามตัวชี้วัดได้ดีพอสมควร ทั้งนี้ติดตามดูจากสภาพจริงที่บ้านของนักเรียน ตามกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ทำให้ครูประจำชั้นได้รู้จักนักเรียน จนสามารถจำแนกนักเรียนเป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง เพื่อดำเนินการส่งเสริมและช่วยเหลือ นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและนักเรียนในการร่วมแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ โดยมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนภาคเรียนละ1ครั้ง โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน ได้ประสานงานและขอความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรหลักศิลา อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ทำการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ภาคเรียนละ1ครั้ง โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน มีการคัดกรองจำแนกนักเรียน กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โดยทำการบันทึกลงในแบบบันทึกการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยงทุกภาคเรียน โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน มีข้อมูลรายบุคคล มีการรายงานการสุ่มตรวจปัสสาวะ และการคัดกรองนักเรียน จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า และได้มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด เป็นลำดับต่อไป ยุทธศาสตร์ที่ 3 มาตรฐานด้านการรักษา โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน มีระบบการส่งต่อให้หน่วยงานดูแลบำบัดรักษาฟื้นฟู จากยุทธศาสตร์ด้านการค้นหา ทำให้โรงเรียนสามารถแยกนักเรียนออกเป็นกลุ่มต่างๆ ในกรณีที่ติดยาเสพติด โรงเรียนมีนโยบายในการส่งตัวไปรักษา บำบัด ฟื้นฟู โดยต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้ปกครองก่อน ซึ่งในปัจจุบันยังไม่มีกรณีนี้ โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน มีคลินิกให้คำปรึกษาเช่น คลินิกเสมารักษ์ คอยให้คำปรึกษาปัญหาต่างๆของนักเรียน ยุทธศาสตร์ที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน มีตู้เสมารักษ์ในการรับฟังเรื่องราวที่นักเรียนแสดงความคิดเห็น และร้องทุกข์ในเรื่องที่เป็นปัญหายาเสพติด โดยติดตั้งไว้ที่ที่คนมองเห็นได้ชัดเจน คือหน้าห้องคลินิกเสมารักษ์ จากนี้ทางโรงเรียนได้เชิญวิทยากรจากหน่วยงานต่างๆ มาบรรยายให้ความรู้เช่น เจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรหลักศิลา เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแสนพัน เป็นต้น นอกจากนี้ โรงเรียนได้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเฝ้าระวังตรวจจุดเสี่ยงรอบบริเวณโรงเรียน ระยะไม่เกิน 5 กิโลเมตร ออกตรวจทุกๆสัปดาห์ตามจุดเสี่ยงต่างๆ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียน โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน มีเครือข่ายเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนได้จัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด โดยดำเนินการรับสมัครนักเรียนดำเนินกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนมีองค์ความรู้และภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อให้นักเรียนรู้จักป้องกันการแพร่ระบาดของสารเสพติดและสิ่งมึนเมา เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิต และรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนรู้จักช่วยเหลือดูแลเพื่อนจากภัยยาเสพติดและสิ่งมอมเมา ยุทธศาสตร์ที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านแสนพันหมันหย่อน มีการจัดกิจกรรมโครงการห้องเรียนสีขาว ทุกห้องเรียน จำนวน 9 ห้อง คิดเป็น100%มีการดำเนินการโดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวอย่างชัดเจน มีคณะกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาว คอยกำกับติดตามการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้ห้องเรียนมีกระบวนการดำเนินงานในการส่งเสริมพัฒนา ป้องกัน และแก้ไขปัญหา นักเรียนให้ปลอดจากยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านแสนพันมันหย่อน ได้มีการขับเคลื่อนให้ทุกห้องเรียนจัดทำโครงงานปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ตามความสนใจ เพื่อให้สมาชิกในห้องเรียนได้รับความรู้ และได้ทำกิจกรรมเพื่อเป็นการรู้ทัน ป้องกันตัวให้ห่างไกลจากบุหรี่และแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านแสนพันมันหย่อน ได้จัดตั้งห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้ครู นักเรียน บุคลากรในโรงเรียน ได้เรียนรู้กระบวนการทำงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เพื่อให้การดำเนินโครงการและกิจกรรมดังกล่าว เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงเป็นแหล่งศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสารเสพติด เพื่อเพิ่มความตระหนักเกี่ยวกับพิษภัยของสารเสพติดแก่นักเรียน มุ่งมั่นแก้ไข ขจัดภัยยาเสพติด
ปัญญาเขียวขาวพราวเด่นล้ำศึกษาดีกิจกรรมเด่นเน้นคุณธรรม เป็นผู้นำความรู้สู่สังคม เพื่อเกียรติศักดิ์ศรีสามัคคีที่ยึดมั่น อุปสรรคขวางกั้นสู่ได้สม